สวัสดีครับ พบกับเรา Rareboicity นี่คือวิดีโอแรกของวิธีการเล่น Dungeons and Dragons ในวิดีโอชุดนี้จะแนะนำส่วนประกอบต่างๆของเกม เราจะเริ่มกันที่ Intro และไปต่อกันที่พื้นฐาน ซึ่งจะทำให้คุณสามารถเริ่มเล่นเกมนี้ได้แล้วในฐานะมือใหม่แกะกล่อง ต่อมาเป็นเรื่องของกฎในส่วนต่างๆที่มากขึ้น ก่อนที่จะเป็นวิธีการสร้างตัวละครและปิดท้ายด้วยการ level up multiclass และเรื่องอื่นๆของเกม Dungeons and Dragons คือ Tabletop Role-Playing Game ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Gary Gygax และ Dave Arneson ในปี 1974 และถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนล่าสุดนั้นคือ Edition ที่ 5 ซึ่งเป็น Edition ที่ได้รับความนิยมชื่นชอบทั่วโลก บางคนอาจจะเคยเห็นเกมนี้มาบ้างแล้ว จากในการ์ตูนหรือซีรีส์อย่าง The Simpsons Community หรือ Stranger Things หรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อนเลย ดังนั้นผมจะถือว่าทุกคนเท่าเทียมกันโดยเริ่มที่จุดแรกสุดของเกมเหมือนกันครับ Dungeons and Dragons หรือที่เรียกสั้นๆว่า D&D นั้น มันคือ Tabletop Role-Playing Game เกมที่ใช้จินตนาการของผู้เล่น สวมบทบาท และดำเนินเนื้อเรื่องตามกฎของเกม และใช้ชุดลูกเต๋าในการเล่นบนโลกแฟนตาซีที่มีเผ่าพันธุ์ ภูมิหลัง และมีอาชีพที่แตกต่างกัน คุณจะเป็นนักเวทเอลฟ์ ทหารเก่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ คนแคระนักบวช หรืออื่นๆอีกมากมาย เป้าหมายของผู้เล่นนั้นอาจจะเป็นการปราบมังกรร้าย เดินทางไปสุดขอบโลกเพื่อค้นหาวัตถุเวทมนต์อันแสนทรงพลัง หรือเจรจาสงบศึกระหว่างสองอาณาจักร ในระหว่างทางเหล่านั้น คุณจะต้องเจอกับอุปสรรคความท้าทายต่างๆ และเพื่อที่จะกำหนดอุปสรรคเหล่านั้นให้เป็นเรื่องเล่าเรื่องเดียว คนหนึ่งต้องสวมบทบาทเป็น Dungeon Master หรือ DM ซึ่งไม่ใช่หนึ่งในผู้เล่น แต่จะเป็นผู้เล่าเรื่อง ผู้ควบคุมองค์ประกอบต่างๆ ของโลกที่ผู้เล่นอยู่ เช่น สัตว์ประหลาด ตัวละครอื่นๆ ที่ผู้เล่นอาจได้พบเจอหรือ NPC ย่อมาจาก Non-Playable Character ซึ่งเขาสามารถใช้คู่มือการผจญภัยหรือ Adventure Module คู่มือการผจญภัยสำเร็จรูป หรือจะสร้างโลกและการผจญภัยของเขาเองก็ได้ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ตัดสินกฎต่างๆ และมอบความบันเทิงให้กับผู้เล่น แต่ จะบอกอะไรให้แล้วกัน ไม่ใช่ Dungeon Master ทุกคนที่จะใจดีหรอกนะว้า ผู้เล่นจะควบคุมตัวละครของผู้เล่นหรือ Player Character หรือ PC ในรายละเอียดของตัวละครนั้นจะถูกกรอกลงใน Character Sheet หน้าตาแบบนี้ สิ่งที่คุณเห็นนั่นคือ Character Sheet สำหรับ Edition ที่ 5 เราจะลงรายละเอียดกับส่วนนี้ในคลิปต่อๆไป ดังนั้นเราจะข้ามมันไปก่อน ในขณะที่เผ่าพันธุ์และภูมิหลังนั้น จะให้โบนัสกับตัวละครเพียงเล็กน้อย แต่อาชีพหรือคลาสนั้นจะส่งผลต่อการเล่นมากกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเอลฟ์หรือ Tiefling คลาส Wizard คุณก็ยังสามารถร่ายเวทมนต์ได้เหมือนกัน จะมนุษย์หรือครึ่งออร์คคลาส Fighter ต่างก็เชี่ยวชาญอาวุธเหมือนๆกัน แต่ครึ่งออร์คจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์เล็กน้อยตามธรรมชาติ ง่ายๆ คือคลาสจะบอกรูปแบบการเล่นของเรา ส่วนภูมิหลังและเผ่าพันธุ์นั้นเป็นส่วนเสริม ก่อนที่จะไปในส่วนอื่นๆ เราหันกลับมาดูที่ชุดลูกเต๋าเหล่านี้ก่อน พวกนี้คือลูกเต๋าที่เราจะใช้เล่น D&D กัน นี่คือลูกเต๋า 20 หน้า หรือเรียกสั้นๆว่า D20 มีความสำคัญมากที่สุด เพราะเราจะใช้ลูกเต๋าลูกนี้มากถึง 90% ในเกม หรือก็คือเกือบกับทุกอย่างนั่นเอง ต่อมาจะประกอบด้วยเต๋า 12 หน้า 10 หน้า 8 หน้า 6 หน้า และ 4 หน้า หรือ D12 D10 D8 D6 และ D4 ตามลำดับ ลูกเต๋าเหล่านี้มักจะใช้ในการคำนวณความเสียหายหรือส่วนอื่นๆของเกม บางคนอาจจะมีปัญหาสำหรับการอ่านเต๋า4หน้า เพราะลูกเต๋าประเภทนี้มันมี 2 แบบคือแสดงผลที่ด้านล่าง ส่วนอีกแบบคือแสดงผลที่ด้านบน ให้ลองหมุนเต๋าดูสักรอบ2รอบ แล้วหาว่าเลขไหนอยู่ที่จุดเดิม เลขนั้นแหละคือเลขที่เราทอยได้ และนี่คือลูกเต๋าเพอร์เซนไทล์เมื่อทอยพร้อมกันทั้ง2ลูก จะสามารถสร้างเลขได้ตั้งแต่1ถึง100 โดยนำเต๋าทั้ง2ลูกมาบวกกัน แต่มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก ผมแค่บอกเอาไว้ คุณจะได้รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร ภาพรวมของตัวเกมนั้นหลักๆ จะประกอบไปด้วย 3 อย่างที่ตัวละครจะพบเจอ ประกอบไปด้วยการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การสำรวจ และการต่อสู้ เช่นถ้าตัวละครของคุณรับภารกิจจากผู้เฝ้าประตูเมืองให้ไปไล่ฝูงกอบลินที่เข้ามาในเนินเขาใกล้ๆ นั่นเป็นการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม อาจจะเจรจาขอข้อมูลเพิ่มขึ้น ข่มขู่เขาเพื่อให้เขามอบอุปกรณ์ให้คุณ หรือโกหกเกี่ยวกับที่มาของคุณ จากข้อมูลที่คุณได้มา คุณรู้ว่ามันมีทางในป่าใกล้ๆ ที่จะพาคุณไปทางด้านหลังของเนินเขานั้น ซึ่งเป็นทางที่ดีมากในการลอบโจมตีฝูงกอบลินอย่างลับๆ คุณอาจจะได้เดินผ่านป่าหนาทึบ เดินทางไกล กระโดดข้ามหลุมยักษ์ ขโมยอาหารเพื่อนร่วมทีม ย่องผ่านทหารยาม ทุกอย่างที่ไม่ได้มีการพูดคุยและต่อสู้จะถูกนับรวมให้เป็นการสำรวจ ส่วนการต่อสู้ ชื่อน่าจะอธิบายตัวมันเองอยู่แล้ว ในเกมจริง ๆ นั้น มันมักจะไม่ราบรื่นตามที่เห็น การโกหกผู้เฝ้าประตูเมือง หรือกระโดดข้ามหลุม เป็นความท้าทายที่คุณจะต้องเอาชนะ เพื่อการนั้น DM จะเรียกให้คุณทอย D20 บวกลบโบนัสต่างๆ แล้วแต่ตัวละครของคุณ แต้มของคุณจะถูกนำมาเทียบกับแต้มความยากหรือ difficulty class และคุณจะถือว่าผ่านความท้าทายนั้นๆ ถ้าแต้มของคุณนั้นเทียบเท่าหรือมากกว่า โดยแต้มความยากนั้นจะเปิดเผยโดย DM หรือปิดเอาไว้เพื่อความสมจริงก็ได้ เขาอาจจะบอกคุณว่า หลุมมันก็กว้างนะ ถ้าแข็งแรงพอน่าจะกระโดดข้ามได้ ในการต่อสู้ก็คล้ายกัน คุณทอย D20 เพื่อโจมตีศัตรู แต่แต้มความยากนั้นคือ Armor Class ถ้าแต้มที่ทอยรวมกับโบนัสของคุณเท่ากับหรือมากกว่า Armor Class หมายความว่าคุณสร้างความเสียหายให้เป้าหมายสำเร็จ ผมจะเรียกการทอยนี้ว่า Attack Roll หรือ To Hit และหลังจากทอยผ่าน คุณจะได้ใช้ลูกเต๋าแบบอื่นๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาวุธที่คุณถือด้วย fighter ของเราคนนี้ถือ Long Sword ที่ใช้ D8 ในการคำนวณความเสียหาย และทอยได้ 4 มีโบนัสคือ 3 นำแต้ม 2 ส่วนนี้มารวมกันเป็นค่าความเสียหายที่คุณสร้างได้ จำรูปแบบนี้ไว้ละกัน ถ้าจะโจมตีให้ทอย Attack Roll หรือ To Hit ก่อน จากนั้นค่อยทอยค่าความเสียหายหรือ Damage ทอย To Hit แล้วค่อยทอย Damage ทอย To Hit แล้วค่อยทอย Damage การผจญภัยและการต่อสู้ต่างๆ นั้นเป็นหัวข้อที่ใหญ่มาก ผมจะแยกออกไปเป็นวิดีโอของมันเอง ดังนั้นเราจะข้ามไปก่อน ในเกมของคุณนั้นอาจไม่ได้ดำเนินไปตามตัวอย่าง คุณอาจจะข่มขู่ผู้เฝ้าประตูเมืองและเริ่มการต่อสู้ หรือแม้แต่เจรจากับกอบลินให้ยอมแพ้ เมื่อตัวละครนั้นเอาชนะศัตรูและทำภารกิจสำเร็จ จะได้รับรางวัลเป็นค่าประสบการณ์ ที่เมื่อสะสมจนถึงจุดจุดหนึ่ง จะเกิดการ level up ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น และได้ความสามารถเพิ่มเติม ตัวละครตัวหนึ่งจะมีเลเวลสูงสุดที่ 20 และแคมเปญส่วนมากจะจบที่เลเวล 15 หรือต่ำกว่า การเล่นหรือ session ครั้งหนึ่งจะนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่จากประสบการณ์ของผม 2-4 ชั่วโมงเป็นเวลาที่กำลังดี นั่นฟังเหมือนยาวมาก แต่เมื่อคุณอยู่ในเกมจริง ๆ เวลามันจะผ่านไปเร็วมากเช่นกัน แคมเปญหนึ่งนั้นจะประกอบด้วยหลาย ๆ session ถ้าเทียบ session เป็นตอน ๆ แบบทีวีซีรีส์หนึ่งในแคมเปญก็เทียบได้กับ1ซีซั่น ถ้าคุณสนใจในสิ่งที่ผมพูดมานี้ ลองไปหาหนังสือหน้าตาแบบนี้ มันคือ Player's Handbook ของ Edition ที่ 5 มันมีข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องการในฐานะผู้เล่น แต่อาจใช้เวลานานหน่อยเพราะเล่มมันหนามาก หรือคุณสามารถดูวิดีโอชุดนี้ของผม เริ่มต้นไปพร้อมๆกัน และดูผมอธิบายในหัวข้อใหญ่อื่นๆ ของเกมต่อไป ในวิดีโอชุดนี้จะประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ Intro คือวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ Abilities and Skill สถานะของตัวละครและสกิล Combat and Saving Throws หรือการต่อสู้และการป้องกัน Adventuring and Equipment หรืออุปกรณ์และการผจญภัย Class Features and Spellcasting หรือความสามารถของคลาสและการร่ายเวท Character Creation หรือการสร้างตัวละคร Level Up and Customization หรือการอัพเลเวลและการปรับแต่งตัวละคร เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ผมได้สร้างตัวละครเอาไว้ 2 ตัว Serio นักสู้เผ่ามนุษย์ และ Leraline นักเวทเผ่าไฮเอลฟ์ เราจะใช้ Character Sheet ของ 2 คนนี้เพื่อแสดงกลไกต่างๆของเกม ผู้คุณสามารถดาวน์โหลด Character Sheet ของ 2 คนนี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ตาม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ถ้าคุณต้องการการแจ้งเตือนเมื่อเราลงคลิปใด ๆ และคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อบอกเราว่าคุณคิดเห็นอย่างไร วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.